สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาทำที่ดัดลวดนะครับจากน็อตนะครับน็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะ เดี๋ยวในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาตัด ตัดหัวตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ ถอดน็อตตัวเมียออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดทางฝั่งที่เป็นเกลียวด้วยนะครับแล้วก็เจียให้มันเรียบนะครับเพราะว่าเราจะเจาะรูทางนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราจะหาจุดศูนย์กลางนะครับเพื่อที่จะเจาะรูให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ใช้สว่านนะครับเป็นตัวจับศูนย์นะครับแล้วก็ใช้ marker นะครับ ให้เรากดสว่านนะครับแล้วก็ใช้ marker ขีดนะครับเราก็จะได้จุดศูนย์กลางที่อยู่ตรงกลางน็อตพอดีนะครับ นี่ครับเราจะได้จุดศูนย์กลางแบบนี้นะครับตรงกลางเป๊ะพอดี เสร็จแล้วก็นำมาเจาะนะครับ ก่อนจะเจาะนะครับให้เรา mark จุดก่อนนะครับเพื่อ กันดอกสว่านมันลื่นไถลออกข้างนะครับ เราก็จะได้เจาะได้ง่ายขึ้นนะ เสร็จแล้วนะครับก็ใช้หินเจียมาเจียแต่งเป็นเขี้ยวล็อกนะครับเป็นเขี้ยวล็อกที่จะดัดตัวลวดนะครับ เจียเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เจียให้มันห่างจากตรงรูที่เราเจาะไว้นะครับให้เท่ากับขนาดลวดที่เรานำมาดัดด้วยนะครับ นี่เป็นซี่ลวดมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นซี่ลวดเบอร์สิบนะครับถ้าเป็นเบอร์เก้ามันจะใหญ่ไปนะครับถ้าเป็นเบอร์สิบมันก็จะพอดีนะครับหรือหาเลขอื่นๆที่เพื่อนๆหาได้ก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้นี่เพราะว่าผมหาได้ง่ายแล้วก็ มันแข็งดีนะครับ อันนี้ผมตัดมาแล้วนะครับก็จะเอามาตอกลงในรูเนี่ยนะครับที่เราเจาะไว้มันก็จะพอดีกันพอดี เมื่อตอกสลักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามานำลวดมาวัดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลวดนี้เป็นลวดเบอร์ หนึ่งจุดสอง นะครับ คือ หนึ่งจุดสอง ก็พอนะครับ คือถ้าใหญ่กว่านี้ไม่รู้ว่าตัวเขี้ยวมันจะ ง้างหรือเปล่านะครับ คือถ้าจะดัดลวดเบอร์ใหญ่กว่านี้ก็ควรหาน็อตที่จะนำมาทำก็ควรที่จะใหญ่ขึ้น เช่นเบอร์ สิบเจ็ด หรือเบอร์ สิบเก้า นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวเมียไว้นะครับ หมุนเข้าไปให้ ขนานพอดีกับตัวน็อตตัวนี้นะครับ ให้มันขนานกันพอดี เสร็จแล้วหาเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมที่เราจะวางเหล็กทาบนะครับ เหล็กทาบที่เป็นด้ามจับมานะครับ แล้วก็เป็นตัวแป้นรับ ลวดนะครับ เราจะเชื่อมไว้เหลี่ยมนี้นะครับ ใกล้ๆตัวเขี้ยวล็อกนะครับ หาเหล็กมาท่อนหนึ่งนะครับ เหล็กอะไรก็ได้นะครับ ประมาณ เท่านี้หรือยาวกว่านี้หรือสั้นกว่านี้ แล้วแต่เราจับถนัดมือนะครับ เดี๋ยวผมจะเจียให้ดู ก่อนนี้เราก็จะ บากตรงนี้ครับ ประมาณ ให้เลยครึ่งมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเจียให้ดูนะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะบากทางด้านนี้นะครับ กับฝั่งนี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมได้เจียปลายให้มันสั้นลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงตรงปลายมันก็จะอยู่ขอบของตัวน็อตนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองแต้มแล้วก็จะลองดัดลวดดูก่อนนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเชื่อมให้มันแข็งแรงเลยนะครับ อันนี้ ก็เชื่อมแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเชื่อมด้ามจับนะครับ ก็จะ หาเหล็กนะฮะ หาเหล็ก เหล็กมาทำ ด้ามต่อตรงนี้นะครับ เอาไว้จับ จับหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะออกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว เจียตกแต่งนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดัดดูนะครับ ลวดจะมีสองขนาดนะครับก็คือ หนึ่งมิลแล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะครับเดี๋ยวจะเริ่มดัดจาก หนึ่งมิลให้ดูก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็อีกอีกด้านหนึ่งนะ นี่ครับ เดี๋ยวมาลองลวดขนาด หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ครับ ลวด หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ อันนี้มันจะเหลื่อมๆกันหน่อยแล้วก็ ใช้ครีมตัดลงนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหัดทำเหยื่อปลอมแล้วก็หาวิธีดัดลวดอยู่ นะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ในคลิปหน้าผมจะ ทำไอ้ตรงเนี้ยม้วนนะครับ เดี๋ยวจะม้วนตรงนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะทำตัวที่สำหรับไว้ม้วนให้มันง่ายๆนะครับเดี๋ยวมารอชมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ